สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ สุผู้สุคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขแนวทางกับ น้าหม่ำนะคะ ตายแล้วฟื้นนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณบ่าวแอมเลาะทงหลายๆนะคะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางดีๆ มาฝาก FC ทางช่องเจตังคนผู้ไทย เจตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วพี่น้อง ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนำกันเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมอยู่ทั้งเขาพี่ละครับเนาะนี่นั่งถ่ายอยู่หน้าพระใหญ่นี่แหละครับ FC ฝันเกี่ยวแก่ครับพญานาคครับ แต่ที่สำคัญเห็นเลขครับ6ตัวรางวัลที่หนึ่งแดงจึงคืงว่าสันครับสิเป็นเด็ดๆตัวไหนเนาะครับเนาะน้าหม่ำนั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับไปสัมผัสกันครับ
กราบสวัสดีครับน้าหม่ำกราบสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ค่ะน้ำหม่ำสวัสดี
น้าหม่ำครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
น้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับ FC เนาะตอนนี้ก็อยู่วัดครับมาจำศีลเนาะครับน้าหม่ำ
แม่นครับ มาจำใน3-4 เดือนนะครับ
ครับจำได้3-4 เดือนนะครับท่านผู้ชมนี่ละนอนอยู่วัดอยู่ผู้ครับว่าฝันดีว่าสันครับ
ครับ
ฝันแนวไหนครับน้าหม่ำเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันมือ วันอาทิตย์ก่อนๆนะครับไปวัดผู้ หลวงครับไปเฮ็ดสังฆทานนะครับ
ครับผม
ก็ได้ลวงไปไหว้หลวงปู่มั่นอยู่บ้านเพิ่นนะครับ
ครับ
ขึ้นไปถึงวัดเพิ่นไปจุดธูปนะครับ ธูปนี่เลขนะครับ
ธูปนำโชค
แม่นครับ
ครับ
ไปเห็นเด็กอยู่ในธูปครับ
ครับ
เป็นเลข3ตัว เป็น180ตัวหนึ่งครับ
180
ครับ
อันนี้ไปทำบุญแล้วก็ไปจุดธูปนำโชค
แม่นครับหม่องปู่มั่นเพิ่นอยู่หม่องพุ่นแหละครับขึ้นบันไดเพิ่นประมาณ100กว่าขั้นครับ
โอ้ลอยก็ขันเนาะ
แล้ว บันไดผมนับเบิ่ง136ขั้นครับ
ครับอันนี้คือไปสังฆทาน
แม่นครับก็เลยดวงไปไหว้หลวงปู่มั่นเพิ่น
ครับ ถือโอกาสจุดธูปนำโชคฝาก FC เนาะครับ
แม่นครับ
บาดนี้ฝันแนวไหนครับบาดนี้ครับน้าหม่ำ
ฝันนี่แหละครับเกี่ยวกับนี่แหละครับพญานาคนี่ครับ
โอ้เกี่ยวกับปู่พญานาค
ครับ
องค์ปู่พญานาคอยู่ข้างหลังนี่
นี่ข้างหลังนี่
แม่นครับ
เนาะครับเนาะอยู่ข้างหลังนี่ครับ นี่บรรยากาศรอบๆเป็นผู้ที่มีเส้นตายและฟื้นเนาะครับผุนพญานาคอยู่ผุนเป็นพระลานหินครับ ขึ้นมายอดผู้สูงสุดเนาะครับพ่อเทือง
อ่า
ครับอันนี้ศาลากระสร้างบ่ทันแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ขอให้มีโชคใหญ่เพราะจะได้ ทำบุญเนาะครับ FC งวดนี้เด็ดๆเนาะครับน้าหม่ำวันที่1กันยายนพ.ศ.
ครับ
2567ฝันเห็นปู่พญานาคเอาครับเว้าต่อเลยครับ
ผมไป ความฝันไปนั่งอยู่กองทรายครับ ไปนั่งเด่นโทรศัพท์นี่ครับแนมลงไปกองทรายนี่นะครับ
กองทรายอยู่ไส
กองทรายหม่องพญานาคผมตอนแรกผมมักไปนั่งเล่นนะครับ
โอ้ อยู่หน้าองค์ปู่นี่เพิ่นจะมีกองทราย
แม่นครับ
อาหม่ำไปนั่งอยู่หัน
ครับ
อ๋อ
มันเป็นนิมิตคือจังเด็กนี่ครับผมเห็นนะครับ เป็นเด็ก6ตัวนี่ครับ
โอ้
แต่ว่าผม
รางวัลที่หนึ่งคุณบ่
แม่นครับผมจนหมดขนขี้ลุก
ห้ วยฝ้าวบอกเรื่องสั่นนี่สิหา
ครับ
บ่ทันได้หาบ่ได้ได้มันใจใกล้มือมาแล้ว
ครับ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเห็นเป็นตัวเลยครับอยู่ซ้ายนะครับเบิ่งแล้วเบิ่งอีกผมเบิ่งกัน
เห็นอยู่ในทราย
มันขึ้นเลย
แม่นครับขึ้นเลยครับอยู่ในซ้ายครับซ้ายนี่ล่ะครับ
น้ำมันได้ขอเพิ่นบ่
ก็เลยขอเพิ่นประจำครับยาม
อันนี้ความจริงหรือว่าความฝันตัวนี้
ความจริงครับเห็นเลยครับ
โอ้
โอ้
อยู่ใน
อันนี้
บ่ได้ฝัน
ครับ
บ่ได้ฝัน
ครับแต่เห็นอยู่ในซ้ายครับเป็นเรือนร่างคือจังเด็กนะครับ แต่ผมเบิ่งว่ามันเด็กนะ
อืม
เป็นเด็ก6ตัวครับ
อืม
ผมจำในเท่าคู่มือเลยครับเด็ก
โอ้จำขึ้นตาเลย
ครับ มันเป็นเด็ก28 27 86ครับ
282786
ครับ
ตัวเจ้า28ออกไปเลยเนาะ
86ครับ
282786
ครับ
หกตัว
287286นี่สิแม่นบ่
2 28 27
28 27
โอ้
86
86
โอ้หกตัว
นะ 86
2827 68786
ครับ
282786ครับผมเนาะ
282786
อ๋อเป็นเลข6ตัวเลยครับท่านผู้ชม
ครับ นี่ก็หมุนเราเลยครับนี่
บาดนี้ฝันเห็นปู่พญานาคแนวไหนครับบาดนี้
ก็นี่แหละครับไปอันนี้เกี่ยวกับเพิ่นนี่แหละครับ
โอ้เกี่ยวกับเพิ่นแต่ตัวนี้เห็นชัดๆเจนๆคือบ่ได้ฝัน
ครับ ครับผมไปไหว้แล้วผมก็มานั่งดินอยู่หม่องเพิ่นนะครับ
ครับ
เพิ่นสิอาจสิให้ผมจังซี่ก็ได้ครับ
อืม อ๋อ
ไปนั่งเล่นแล้วก็เห็นตัวเลข
แม่นครับผมไปไหว้เพิ่นยามมื้อแลงนะครับ
บัดเทื่อนี้ก็มาฝันเกี่ยวกับเพิ่น
อืม
ครับ แต่ว่ามันอ้าวเพิ่นอาจสิอันนี้ต้องผมก็ได้
อืม
อืมค่ะ
มาให้โชคเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่น
ก็ลองเบิ่งครับ
เพื่อเป็นแนวทางครับ FC งวดวันที่1กันยายนนี่ครับ จังไดอีกครับบาดนี้มีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลขบ่ครับ
ก็ยังบ่ได้มีฝันครับก็นี่ละฝันเกี่ยวกับนี่ล่ะครับ
ครับ
เอาเล็กหน่อยคิดจะยินข่าวเล็กหน่อยตกน้ำตายอยู่นี่
ก็ ทั้ง ผาขาวบนฝันครับ ผมบ่ได้
บ่คือจังเล็กหน่อย
โอ้แม่นอยู่ครับ
แม่นบ่ที่มา
ตายเบิ่ง นี่เพิ่นมาเน่าเพิ่นมานี่ล่ะครับบ่แม่นเด็กน้อยหรอกคนอายุ
อืม
นะครับเพิ่นล้อยเพิ่นพิการนะครับ
โอ โอ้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 บ่แม่นเล็กหน่อยเนาะ
เพิ่นมากับพระ ครับอายุเพิ่นก็40กว่านะครับ
41คือว่าน่ะบ่
ครับ
เพิ่นบ่มาหาน้าหม่ำบ่น้าหม่ำนอนอยู่นี่
บ่ครับมีแต่เสียงหมามันเห่าสิหมาทั้งคู่แล้วแต่เพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นก็ว่าปรากฏเห็นอยู่ครับ
อ๋อ ไผเป็นคนเห็น
ผ้าขาวเพิ่นครับมาดึงขาเพิ่นต
โอ้ผ้าขาว โอ้
ก จากเตียงบนนอนอยู่หม้องกุฏเพิ่นนะครับ
บ่แม่นบ่เอาได้ท่านผู้ชม อยู่ตรงจุดนี้จะมีหลายอย่างครับผมอย่างพอเที่ยงไปถ่ายคลิปอัน พ่อมุ่นเพิ่นก็บอกสู่ฟังก็อยู่บริเวณนี้ล่ะครับ อยู่ทางใต้กุฏนี่ลงไปอีกครับ จะเป็นอันหยังก็ล่ะฮะ
เป็นถ้ำครับเป็นถ้ำ
เป็นผีแม่หม้าย
แม่นที่ไม่หมายเป็น
ผีแม่หม้ายบ่ใส่เสื้อผ้าย่างมาพ่อมุ่นโยงโยง
ที่ตกเพิ่นตกน้ำตายครับที่
ที่ตกน้ำตายก็อยู่ใกล้ๆกันกับผีแม่หม้ายนี่แม่นบ่น้ำมัน
แม่นครับ แม่นครับอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
มันเครื่องก็เป็นวังกุหลาบมันเป็น
ก็
อ๋อ
นี่ก็มี
น้ำเลิกบ่น้ำมัน
มันเป็นแบบหาดทรายเป็นคือยังแบบหาดบ้านไตหาดคูเรือนี่นะครับ
บ่น่าแต่ว่าน้ำบ่เลิก
บ่ครับมันเป็นบั้งครับ
แต่ว่าเป็นหยังเขาจะนึกจังได๋ตกตายเนาะ
เขาว่าอันนั้นมีคนมานำเอานะครับแต่
มีคนมาเอา
ครับแล้วเขามาแต่ตั้งปุ่นน่ะเขามาหาพี่น้องเขาอยู่นี่เขาก็นำไปแต่ตั้งปุ่นน่ะเขามาหาพี่น้องเขาอยู่นี่เขาก็นำไปเขาอันนั้นแบบอันนี้นะครับคือจัง
แต่ว่าตัวเลข6ตัวนี่นะมันบ่ได้ฝัน
บ่ครับ
ไปไหว้ปู่องค์ปู่พญานาคแล้วมานั่งเล่นอยู่กองทรายยามมื้อแลง
แม่นครับ
ปรากฏว่าขึ้นให้เห็นเลย
แม่นครับอยู่หน้ากองทรายครับ
ครับผมท่านผู้ชมฝากเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมไปซื้อหาเบิ่งบ่แน่ได้วันที่1อาจจะเป็นของน้ำหม่ำก็ได้ได้งวดนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ไว้อำสิถามยังอีกวะ
ครับบ่มีหยังถามแล้วครับพ่อเทือง
เอาสั่นก็เอาตัวเลขเนาะเอาตัวเลขให้
ครับเบิ่งตัวเลขเลยครับ
น้ำหม่ำโชว์ให้ FC เบิ่งเพิ่นจะได้แคปหน้าจอไปโทษซะ
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าหม่ำครับน้าหม่ำฝันแม่นครับเลข3ตัวครับ180180ครับแล้วก็เลขรางวัลที่1เนาะครับเนาะ6ตัวครับเอาไปรวยครับขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับ282 786 282 786ครับงวดวันที่1กันยายนพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับเนาะ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ